ครับผมสวัสดีครับผมโชคดีพีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมนี้ก็ ซ้อมมานานเหมือนกันครับ
อืมก็ตั้งแต่ปิดโควิดก็ยังซ้อมอยู่เนาะก็ซ้อมอยู่ที่
ครับ
พีเคเหมือนเดิม
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปั้งคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพวกพระจันทร์ฉายพวกไอ้ นักมวยในค่ายครับเยอะแยะเลย
ก็คือช่วยๆกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ยี่สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ก็ร้อยหกห้า
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยประมาณห้าแปดครับประมาณ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ไฟเตอร์ครับผม
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับรุ่นน้องเนาะ
ครับ
โอ้ฮอกสูง
ครับผม
เคยเจอกันมาปะ
ไม่ไม่เคยครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยน้องมาปะ
ก็มีศึกษามาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามสไตล์เราครับไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก่อนปิดโควิดนี่เราได้ต่อยไว้ที่ไหนก่อนป่ะตอนนั้น
มีต่อยเอกวายุแพ้ครับ
อืมเราไปแพ้เขาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบก็ไม่รู้
อืมแล้ววันนี้
วันนี้ต่อร้อยสิบเก้า
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
ตอบเกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณปอนด์นึงครับ
อืมแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะสบายสบาย
ครับผม ครับ
อืมแล้วเรา คุมคุมมาประมาณกี่กิโลไฟต์นี้
คงประมาณไม่เยอะนะครับประมาณสองสามโลประมาณนั้น
สองสามโลเราเป็นคนจังหวัดไหนครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ก็วันนี้ก็ ทำให้เต็มที่ครับผม
อืมแจ้งเกิดได้ได้เนาะ
ก็เวทไม่ใช่ปัญหาครับใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วครับผม
อ่า ใช่
ครับผม
เราเจอมาหมดแล้วทุกอย่างแล้ว
ครับ
จะสูงจะใหญ่จะยังไงเจอหมดขอให้ได้
ครับเราไม่เคยได้เปรียบใคร
ไม่เคยได้เปรียบใครนะแต่ก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
ครับ ไม่กลัวครับ
เราเก๋าอยู่แล้วว่างั้นเถอะนะ
ครับผม
ไหวอายุเป็นแค่ตัวเลข
ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลยเต็มที่อีกที
ครับก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผมมากน้องชาย
ครับ